ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะพามา หาต้นคาเลนดูลานะ ซึ่งมันอัศจรรย์มากผมไปค้นเจอ ในป่านะ ที่ใกล้ๆสวนของผมเอง มันมีต้นนี้เว้ย ผมก็เลยจะมาขุดเอามันไปปลูก มันคือต้นคาเลนดูลาเนี่ยนะ เนี่ย ผมไปเจอมาละ หรือทางภาษาไทยมันจะเรียกว่าดาวเรืองหม้อ แต่เป็นดาวเรืองของพวก แถบยุโรปเขาก็จะเรียกว่าคาเลนดูล่านะ ซึ่งอยู่ในป่าแห่งนี้มีนะ ผมไม่บอกว่าที่ไหน ผมก็จะมาขุดเอาไปไว้ที่แปลง ของผมนะ เนี่ยอันนี้ก็มีอีกต้นหนึ่ง อันนี้คือรอบที่2แล้วที่ผมมาขุด ไม่ใช่รอบที่3รอบนั้นผมมาขุดเจอไปหลายต้นน่ะ รอบนี้ผมมาลองดูอีกก็เจออีกนะ อยู่ใน ตามซอก พวกวัชพืชนะ เนี่ยคือเล็กนิดเดียว แล้วก็ จะดึงหญ้าออกหน่อยนะ เพื่อที่จะได้ขุดง่ายๆหน่อย จะ ทำให้ต้นไม่เสียหายนะ เพราะว่ามัน เป็นต้นที่บอบบางมากเลย เราต้องขุดเอาทั้งรากนะเดี๋ยวไหนเราก็ต้องดึงพวก วัชพืชออกก่อน อันนี้ก็มันก็สูงแล้วแหละ ต้นนี้ เราก็จะใช้จอบ เลาะๆไปนะ เพื่อเอาทั้งรากแล้วก็ดินมันนะ เราก็จะขุดใส่ในกระคุเราไว้ก่อน เพื่อที่จะเอาไป ลงแปลงของเรานะ ผมก็จะขุดแบบเนี้ย วันนี้ได้ประมาณ 4-5 ต้นนะ แล้ววันหลังเรามาดูอีก แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าแดดเริ่มมาแล้ว ผมทำงานไม่ได้ร้อน เราต้องหลบแดดนะ จากนั้นก็ตัดมาที่แปลงของเราเลยเนี่ย นี่คือต้นแรกๆ ชุดแรกๆที่เราไปขุดมานะ เราก็จะเอามาลงในแปลงนี้ไว้ เพื่อที่จะเพาะ พันธุ์ขยายพันธุ์มัน นะครับผม ว่ามันจะออกดอกสวยแค่ไหน ผมก็จะขุดแล้วก็ วางลงไปในแปลงนะ เริ่มแรกเราก็ต้องพรวนดินก่อนนะครับ แล้วก็ ผมปลูกแบบว่าสลับฟันปลานะ เพื่อที่ ไม่ให้ต้นมันติดกันเกินไป กลัวแบบว่า มันจะโตขึ้นมาแล้วมันจะเบียดกันนะ ผมก็เลยต้องปลูกห่างๆหน่อย แล้วก็ขุดแล้วก็ วางลงไปเลย ก็ค่อยๆทำนะเพราะว่า มันบอบบางมากเพราะว่าแดดอากาศร้อนเราปลูกตอนเช้าด้วย มันก็จะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาได้นะ เราก็ค่อยๆปลูกไปแบบนี้วันหลังพอเราไปเจออีกเราก็จะไปขุดออกมาใส่ในแปลงเราอีกนะ เนี่ยผมปลูกไว้นานแล้วไม่นานหรอกก็เพิ่งปลูกแหละ เป็นของชุดแรกที่ผมไปเอามา เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ที่ประมาณเดือนที่แล้วผมก็เอามาปลูกเหมือนกัน แต่ใส่ในแปลงอื่นนะ มันก็โตแล้วแหละ นี่ก็คือที่ผมไปปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันก็โตแล้ว มันก็ออกดอกแล้วบ้างนะ อันนี้ต้นมะเขือก็เสือกนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ เราต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยมันด้วย ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะฮะดอกยังเล็กๆอยู่เลย ครับ แล้วก็จะดึงวัชพืชแล้วก็พรวนดินไปเรื่อยๆให้ ต้นมันสวยนะ แล้วผมว่า นี่ก็จะเป็นรูป ตัวอย่างนะของดอก คาเลนดูล่า